สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาป้อนขนมต้มเด็กๆให้เด็กๆทานกันนะคะขนมต้มคือขนมไทยของเรานี่เลยนะคะเด็กๆชอบมากๆแต่อันนี้เราจะไม่ได้ให้ทานบ่อยนะคะเนื่องจากว่ามีน้ำตาลเยอะเดี๋ยวเด็กๆเป็นโรคอ้วนได้นะคะบ้านไหนที่ทานมะพร้าวทานน้ำตาลแล้วถ่ายท้องอันนี้ไม่แนะนำให้ทานนะคะแต่ว่าที่บ้านนะให้ทานเป็นประจำน้องไม่เคยถ่ายท้องเลยค่ะเดี๋ยวเรามาป้อนขนมเด็กๆกันนะคะ แล้วดูหน้าแต่ละตัวคือชอบกินมากนะคะ อันนี้เราหั่นครึ่งแล้วนะคะเด็กๆได้ทานง่ายๆ อึ๊บ อ๋อพี่แตมแม่ป้อนชิ้นเล็กกว่านี้ <laughs> มีขี้โกงด้วยค่อยๆยืดอะไรอ่ะ พี่แตมกัดเลยลูกอึ๊บ เออ ยืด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  ของพี่แอนนี่ชอบมากนะคะ รอลูก กินช้าๆกินช้าๆค่อยๆกิน ของพี่แตมลูก ชอบมากๆนะคะ ด้วยความที่หอมมะพร้าวเด็กๆก็เลยชอบ จริงๆขนมต้มอย่างเงี้ยเรายัดไส้อะไรเองก็ได้นะคะทำที่บ้าน แค่ปั้น แป้งข้าวเหนียวนะคะ ข้างในก็ยัดเป็นไส้หมูไส้ไก่สับอะไรก็ได้ คลุกมะพร้าวหน่อยนึง รอช้าๆ พี่แจมลูก เมอแรง พี่แอร์ลูก นุ่มเป็นโมจิเลย เก่งมากลูก ชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวแบ่งกันสองคน อ่ะพี่แอร์ก่อน อ่ะพี่แจม อ่ะเมอแรงที่ไส้ บอแบหมดแล้ว